สวัสดีครับวันนี้พามาชม วัดหลวงพ่อโต หรือวัดสรพงษ์ครับ ที่สีคิ้ว ล่าสุดเลยนะครับวันนี้ก็วันที่เจ็ด พฤษภาคม วันอังคารที่เจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาก็ สิบเอ็ดโมงยี่สิบแปดนาที นี่ครับสภาพ บรรยากาศ โดยรอบ ไป พามาชมบรรยากาศล่าสุดนะครับ วันนี้คนก็ค่อนข้างน้อย ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะกว่านี้ครับ ดอกกระเจียว เย็น ลา ครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับ
เชิญนะคะร่วมทำบุญค่าไฟนะคะ ร่วมทำบุญบูรณะมหาวิหารหลวงปู่โตค่ะ ถ้าท่านทำบุญครบสองร้อยบาท เรามีลอตเตอรี่มอบให้หนึ่งใบเชิญนะคะ สองร้อยนะคะลุ้นรับโชคหกล้านค่ะเชิญเลยค่ะร่วมทำบุญลุ้นรับโชคทำบุญด้านนี้ได้เลยนะคะเชิญนะคะ
ไม่มีร่ม อยู่ตรง อ๋อ ครับ
อากาเส ระนัง อาสิ เตสาปาภารสันติกา ชินาดาวรสังยุตตา
ครับบริเวณโดยรอบก็ ยังดู เขียว ชุ่มชื้นเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าคนก็ ดูบางตาไปเพราะว่าน่าจะเป็นวัน ทำงานด้วยครับ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะกว่านี้หน่อยหนึ่ง นี่เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นข้างบนครับเป็นซุ้มดอกเฟื่องฟ้าสวยงามเลยครับนะ เดินขึ้นไปไหว้หลวงพ่อโตครับข้างบน ไปเลยครับเดินไปพร้อมกันเลย ผมจะไม่ตัดวิดีโอนะครับผมจะถ่ายแบบว่า ถ่ายเป็นธรรมชาติไปเลยครับ อาจจะใช้เวลาค่อนข้างยาวหน่อยหนึ่ง <coughs> นี่ครับ ครับพาเข้าไปชมข้างในวัดครับ